เอาอีกกวางเอาอีก
ทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆหืม เฮ้ยทำบ้าอะไรกันวะเนี่ย ทุเรศว่ะ
อีกวางมึงเห็นไหมไอ้พวกผู้ชายอ่ะมันก็เป็นแบบนี้กันทุกคนแหละ
นี่ซิน มึงเป่าหูอะไรเมียกูวะ กูไม่ตลกด้วยนะเว้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลซินจ๋า วันนี้ซินมานอนบ้านป๊อปปี้ได้ไหมอ่ะ
แหมช่วงเนี้ยให้ไปหาบ่อยจังเลยนะ
อืมนะนะนะ please
อืมอืมก็ได้เออแต่ว่า ถ้าเมียป๊อปจับได้อ่ะ
โอ้ย อย่างนั้นนะนะจับไม่ได้หรอกมันบื้อจะตายพูดอะไรเนี่ยมันก็เชื่อหมด
โอเค มาแล้วจ้า
อืมรวดเร็วทันใจยิ่งกว่าติดจรวดซะอีก มามา
อืม
เอ้
ไอ
ยคิดถึงมากๆเลยครับเพื่อน
คิดถึงเหมือนกันค่ะเพื่อน
ไอ้ป๊อป แล้วมึงจะไปไหนอีกฮะ
สวัสดีกวาง รบกวนหน่อยนะวันนี้
ก็รู้นี่ว่ารบกวน เราจะมาทำไมบ่อยๆ
กวาง คุณพูดแบบนี้กับซินไม่ได้นะซินเขาเป็นเพื่อนผมนะ คุณอย่าอคติดิ
แล้ววันนี้คุณจะไปไหนอีก
ผมจะไปคุยงานกับลูกค้าที่ต่างจังหวัดสักสองสามวันน่ะหรืออาจจะเป็นเดือนๆหรืออาจจะไม่กลับเลยก็ได้ แต่ผมเป็นห่วงคุณนะ ผมก็เลยให้ซินมานอนเป็นเพื่อนคุณไง คุณจะได้ไม่เหงา และอีกอย่างหนึ่งก็ปลอดภัยด้วยนะกวาง
คุณก็เป็นแบบนี้ทุกทีอะ เวลาคุณจะออกจากบ้านทีไรอะคุณก็ให้เพื่อนของคุณมาอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดอะ ถามจริงๆเถอะนะ นี่คุณไปคุยงานกับลูกค้าหรือว่าไปขึ้นงานกันแน่ฮะ
โอ้ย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 เลิกคิดแบบนี้สักทีเถอะกวาง ผมใช้จะหมดความอดทนแล้วนะ เชื่อใจกันบ้างดิ
อืม โอเค
ดี เข้าใจก็ดีละ ฝากด้วยนะเพื่อน
อืม กวาง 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 ใจเย็นก่อนนะ มีอะไรคุยกับซินได้นะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เพราะนี่ทุกเรื่องของป๊อปอะเธอไม่เคยพูดความจริงกับฉันแม้แต่นิดเดียวอะ ไง พอถูกจับได้หน่อยก็พูดไม่ออกเลยดิ เธอมันก็พอๆกับป๊อปนั่นแหละ สมแล้วล่ะ ที่เป็นเพื่อนสนิทกับป๊อปอะ นี่พวกเธอก็คงวางแผนกันมาดีแล้วสินะ ทำไม เธอคิดว่าฉันโง่เหรอเธอคิดว่าฉันไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเหรอ
กวาง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเธอ แต่ไอ้ป๊อปอ่ะมันขอร้องฉัน แต่ฉันเต็มใจนะเว้ย ฉันสงสารเธอ ฉันไม่อยากให้เธออยู่ตัวคนเดียวอ่ะ
สงสารอย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้าเธอสงสารฉันจริงอะเธอคงไม่ทำกับฉันแบบนี้หรอก
ฉันขอโทษจริงๆนะกวาง คือ จริงๆแล้ว ฉันดีใจมากเลยนะ ที่ได้มาอยู่ดูแลเธอแทนป๊อปอ่ะ ฉันอยากมีโมเมนต์นี้ทุกๆวันเลยว่ะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ฉันชอบเธอ
ชอบฉัน
อืม ฉันชอบเธอ ชอบแบบ feel แฟนอะ เธอรู้ไหม ว่าเมื่อก่อนอะ ฉันก็เคยอกหักซ้ำๆ ผิดหวังซ้ำๆ กับพวกผู้ชายแบบนี้แหละ ยิ่งเรารักเขามากเท่าไหร่ ทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่ เขาไม่เคยมองเห็นค่าเราเลย เขาจะมองว่าเราเป็นของตาย แล้วก็ไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป ฉันก็เลยเกลียดผู้ชายพวกนั้น แล้ว
แล้วเธอก็เลย
ใช่ กวาง เธอลองเปิดใจดูดิ บางที สิ่งที่เธอตามหามาทั้งชีวิต อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ กวางขา ให้ซินช่วยนะ เป็นไงบ้างกวาง อยู่กับซิน โอเคไหม ซินรักกวางนะ
กวางก็รักซินนะ ขอบคุณซินมากๆเลยนะสำหรับทุกอย่าง
เฮ้ย
ป๊อป
กวาง นี่มาอะไรกันอะ อีซิน มึงทำอะไรเมียกู
ชิบหายแล้วไอ้ป๊อป
มึงได้ชิบหายแน่ มึงทำอะไรเมียกูฮะ กูสาวไว้ใจมึง ให้มึงมานอนเป็นเพื่อนกับเมียกู ไงมึงทำเรื่องแบบนี้วะไอ้ซิน
หยุด ถึงกับจะตบผู้หญิงเลยเหรอ เป็นถึงผู้ชายอกสามศอกแท้ๆอะ ทำแบบเนี้ยมึงคิดว่ามึงแมนมากมั้ง
ขึ้นมึงเลยเหรอ ทำไม ก็เพื่อนผมมาหักหลังผมอะ นี่เมียเพื่อนด้วยซิน
แล้วที่มึงหักหลังกูล่ะ มึงอย่าคิดนะว่ากูไม่รู้อะว่ามึงมีโลกสองใบ ทุกครั้งที่มึงออกจากบ้านไปนานๆแล้วมึงให้ซินมาอยู่เป็นเพื่อนกูอะ ไม่ใช่ว่ามึงเอาซินมาเป็นไม้กันหมาหรอกเหรอ ตอนเนี้ย กูไม่ต้องการมึงต่อไปละ มึงจะออกไปบ้านนานแค่ไหนก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู เพราะว่าตอนเนี้ย กูมีซินเป็นเพื่อนร่วมเตียงละ แล้วก็จะตลอดไปด้วย
ไม่ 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 ไม่นะกวาง
ออกไป บอกให้ออกไปไง
จำไว้นะเว้ยไอ้ป๊อป ผู้หญิงอ่ะมันมีขีดจำกัดกันทุกคน ใช่ว่าจะทนได้ทุกเรื่อง มึงพลาดแล้วล่ะ ถ้าวันหนึ่ง มึงคิดได้อะนะ มึงก็ไม่มีเขาในชีวิตอีกต่อไปละ ขอโทษด้วยนะเพื่อน กูเคยเตือนมึงแล้วว่ะ
เดี๋ยว ออกไปได้ละ
เฮ้ย